สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ย่านเมืองทองธานีครับจะพาท่านมาลองชิมร้านเถ่าชิ่วถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับน้ำเต้าหู้มือหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันครับว่าเป็นยังไงนะครับมีบรรยากาศข้างหน้าร้านนะครับก็จะมีน้องๆพนักงานนะครับ จัดเตรียมอาหารของทางร้านครับ นี่เป็นเครื่องนะครับของทางที่ทางร้านได้เตรียมไว้ให้นะครับก็ เยอะพอสมควรเลยครับแล้วก็มองด้วยสายตานี่ก็ ถือว่ามีคุณภาพที่ดีเลยนะครับ ร้านน้ำเต้าหู้นะครับจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยครับกับปาท่องโก๋นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับนี่เป็นภาพ ตกแต่งของในร้านนะครับก็จะเป็นรูปถ่ายอาหาร รายการอาหารของทางร้านนะครับ โซนด้านในครับที่ไว้สำหรับรับประทานที่ร้านครับ เมนูนะครับด้านหน้าก็จะเขียนที่มาประวัติของร้านไว้ครับแล้วก็จะเป็นเมนูนะครับนี่ก็เป็น น้ำเต้าหู้นะครับก็จะมี หลากหลายเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำขิงนะครับ ถัดจากน้ำขิงก็จะเป็นนมสดนะครับ ก็มีขนมปังสังขยานะครับปาท่องโก๋นะครับวันนี้เราสั่งปาท่องโก๋ชุดเล็กนะครับ50นะครับ ก็จะเป็นเต้าหวยนะครับขนมหวานอื่นๆครับ เมนูจะเยอะเลยครับ จะเป็น ของทานเล่นนะครับเบตเตอร์เล็ตนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทานกันครับวันนี้ผมสั่งนะครับปาท่องโก๋ชุดเล็กนะครับ50 บาทนะครับปริมาณก็เยอะเลยครับอันนี้ มาพร้อมกับนมข้นหวานนะครับจิ้มกับปาท่องโก๋นะครับแล้วก็นี่ครับน้ำเต้าหู้ พระเอกของทางร้านนะครับผมสั่งแบบหวานน้อยครับ ลองชิมน้ำเต้าหู้นะครับ มาถึงคิวของปาท่องโก๋บ้างครับ จิ้มด้วยนมข้นหน่อยครับนี่เยิ้มเลยครับกิน ตามด้วยน้ำเต้าหู้ร้อนๆอีกครั้ง จิ้มปาท่องโก๋กับนมข้นนะครับให้เห็นกันชัดๆอีกครั้งครับนี่ครับ ปริมาณนี่เยอะนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ
แล้วน้องโกะเป็นไงบ้างครับ
กรอบ กรอบนอกแล้วก็นุ่มในอ่ะ
อืม
ถือว่าโอเคอะ ใกล้เคียงกับของที่ผมทานที่แถวสุราษฎร์แถวภูเก็ต
อืมผู้อะผมสั่งแบบไม่หวานเลย รสชาติก็ถือว่าดีเลยกินแล้ว ได้ความเป็นเต้าหู้ที่ดีมากนะ
ขากลับบินลืมไม้เท้าเขาก็อุ้ยกินน้ำเต้าหู้แล้วแข็งแรงเลย
ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยให้ปริมาณเยอะครับ กินต้องกิน หลายๆรอบครับถึงกว่าจะหมดนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับสำหรับน้ำเต้าหู้
ก็แบบว่าเจ็บ
ร้านนี้นะครับ